สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาทำน้ำพริกปลาร้าปลาทูจ้า เอ่อ เราก็จะมีเอ่อ มีหอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมที่นั่นไว้แล้ว เราก็จะใส่กระทะเลยจ้ะ เนื่องจากว่าเราไม่มีเตาถ่านที่จะเผาเนาะ แล้วก็เราก็นำมาคั่วค่ะ เราก็จะหั่นหอมแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นหอมแดงของที่นี่เนาะ ก็เหมือนบ้านเราแล้วแหละ ก็ หั่นหอมแดงก่อน จากนั้นเราก็จะนำไป ไปคั่วเนาะ แล้วก็จะหั่นแบบนี้เลย ขนาดนี้จ้ะ จากนั้นเราก็จะใส่กระทะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันนะ น้ำมันนิดหน่อย คือจะหอม วันนี้เราจะตำใส่พริกป่นนะ พริกแห้งที่คั่วแล้วแล้วนำมาป่นเนาะ จากนั้นเราก็ติดไฟเลยค่ะ เราก็มาคั่วกันเลยจ้ะ ขออนุญาตเปิดเครื่องดับกลิ่นนะคะ เราก็จะคั่วเขาเลยจ้ะ คั่วให้หอมเลยนะคะ เราจะคั่วให้เขาสุกหมดทุกอย่างนะคะ พอเขาเริ่มใกล้จะได้เนาะ เราก็จะเบาไฟลงค่ะ พอสีสันเขาสวยอย่างนี้แล้วเราก็จะค่อยๆเบาไฟจ้ะ เพราะเราจะให้เขาสุกทั่วถึงเนาะ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยจ้ะ เทใส่ครกเลยค่ะ เราก็จะเทใส่ครกรอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปจ้า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาปลาทู ปลาทูที่เราทอดไว้แล้ว นะ เราก็จะมาแกะเอาก้างออกเนาะ จากนั้นเราก็จะนำมาคั่วอีกทีเนาะ อันนี้เป็นปลาทูหอมนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้ปลาทูนึ่งก็ได้ค่ะ ปลาทูนึ่งเขานึ่งมาทิ้งแล้วมันสุกแล้วเนาะ เราก็นำมา มาแกะแบบนี้เลย นะ แกะ เอาก้างเขาออกให้หมดนะ เสร็จแล้วเราก็นำมาคั่วเลยจ้ะ เราจะใส่น้ำมันนิดหน่อย กระทะหลังจากที่เราคั่วหอมกระเทียมแล้วนะ เราไม่ต้องล้างนะ เราก็ คั่วปลาทูไปเลยค่ะ เนื่องจากเขาปลาทูก็สุกมาทิ้งแล้วนะ เราจะคั่วให้เขาแห้งนิดหน่อย เวลาเราไปตำเขาจะได้ขึ้นฟูมาอีกค่ะ พอคั่วได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟเลยจ้ะ เดี๋ยวมาดูวิธี ทำกันค่ะ หลังจากเราคั่วหอมกระเทียม คั่วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกป่นที่เราคั่วไว้แล้วเนาะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย เนื่องจากปลาทูเราเยอะ ดิฉันก็จะใส่เยอะๆตำทีเดียวจ้ะ จากนั้นเราก็จะโขลกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หอมกระเทียมพริกค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะโขลกทุกอย่างให้เข้ากันเลย เสียงดังนิดหน่อยเดี๋ยวเอา กระดาษรองก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่ดัง หรือว่าเอาผ้ารองก็ได้ค่ะ เราตำหอมกระเทียมกับพริกให้เข้ากันก่อนนะ กินกับผักต้มหรือว่า ผักดิบก็อร่อยเนาะ ทำไมเราต้องตำอันนี้ให้ละเอียดให้เข้ากันก่อน เพราะเวลาเราใส่ปลาทูเนาะ เราก็จะได้แบบ ปลาทูไม่โขลกละเอียดมาก มันก็ไม่เป็นไรเนาะ มันเป็นปลาเนาะ เคล็ดลับคือเราต้องตำให้ละเอียดนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาทูที่เราคั่วไว้แล้วนะ ลงไปเลย ใส่ไปเลยจ้า จากนั้นเราก็จะตำทุกอย่างให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วค่ะ เท่านี้จ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยจ้ะ ว่าเป็นยังไงจ้ะ เราก็จะมาปรุงปรุงเลยค่ะ หลังจากนั้นนะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยจ้ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ เราจะใส่กับ ให้ ให้ท่วมน้ำพริกนะ เสร็จแล้วเราก็ จะ ใส่มะนาวนะ มะนาวก็แล้วแต่เพื่อนนะถ้าเพื่อนๆชอบ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะถ้าไม่ชอบเปรี้ยวถ้าชอบเค็มๆออกเค็มๆหน่อยก็ใส่น้อยๆก็ชิมไปทำไปเนาะ อันนี้เราจะใส่ เราจะใส่สองลูกก่อนนะ มือล้างแล้วนะคะอันนี้ทำกินเองค่ะ ก็ไม่ว่ากันเนาะทำขายต้องใส่ถุงมือต้องรักษาอนามัยหน่อยนะ แต่อันนี้ทำทานกินเองเนาะที่บ้าน ใส่มะนาวสองลูกค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมอีกทีจ้ะเตรียมมะนาวไว้สามลูกเพราะเป็นคนชอบเปรี้ยวจ้ะ จากนั้นเราก็จะเติมผงนัวนะ เสร็จแล้วเราก็จะโขลกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ในกรณีที่ขยำข้าวเนาะ ฉันจะใส่น้ำ น้ำปลาไปอีกเนาะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะกินผักอย่างนี้ก็ ก็ไม่ต้องเติมปลาร้าแต่เราก็ชิมไปก่อนเนาะชิมก่อน เดี๋ยวขอชิมก่อนค่ะ โอ้แซ่บมาก เสร็จแล้วค่ะ แซ่บมากเดี๋ยวใส่ถ้วยก่อนค่ะจัดจานก่อนค่ะเดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำพริกปลาร้าปลาทูคั่วจ้ะ แก้มกับ มะระแตงกวา เอ่อมะเขือเทศผักชีเนาะแล้วแต่ผักที่เราจะชอบจ้ะ มาทานด้วยกันจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ